Happy birthday to you. Happy birthday to you.
ว้า ขอบอกว่ามันใหญ่มากเลยนะเนี่ยมันจะเก็บยังไงครับ โอ้ อ๋อนี่ตัวล
นี่ไงตัวใหญ่ตัวขาว
Bm and Porsche
ำสวัสดีครับผม เฮ้ยวันนี้เรามาทำอะไรกันครับ
เป่าเค้กวันเกิด
อ่าวันนี้วันเกิดพี่เบมครบ ว้าวนี่วันนี้วันที่ วันเกิดของพี่เบมนะ
ใช่
ครบสิบสองขวบเต็มบริบูรณ์แล้วนะครับซึ่งวันนี้เราจะมาเป่าเค้กวันเกิดให้พี่เบมกันนะครับนี่ มีเค้กวางอยู่บนโต๊ะแบบโดดเดี่ยวเดียวดายก้อนหนึ่งเลย มาเดี๋ยวเรามาร้องเพลง Happy Birthday ให้พี่เบมกันนะครับผม
สอง
หนึ่งสองสาม
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
อธิษฐานกันครับ
อธิษฐานแล้ว
อันนี้หันเลย
อธิษฐานเร็วคิดโหพี่บีเอ็มจะเอาอะไรอยากได้อะไร
อยากได้ของเล่น
ไม่ใช่สิโตขึ้นเนี่ยอยากประสบความสำเร็จเรื่องอะไร
อยากว่ายน้ำเร็วๆ
ว่ายน้ำเร็วๆจะไปอะไร
ไปโอลิมปิก
โอเค
อยากไปโอลิมปิกเลยนะ
อ่า อ่า
อ่าตั้งใจเรียนด้วยนะครับ
ขอของเล่นเยอะๆด้วยนะครับ
ครับ
เฮ้ย นี่วันนี้ก็พี่เบมครบสิบสองขวบนะครับป๊าป๊าก็ขออวยพรให้พี่เบมเป็นเด็กดีซื่อสัตย์กตัญญูตั้งใจเรียนหนังสือให้เก่งๆนะครับแล้วก็ว่ายน้ำขยันให้ว่ายเก่งๆเร็วๆด้วยนะอ่าและที่สำคัญนะครับคือเชื่อฟังคำสั่งสอนของ พ่อแม่ ครูอาจารย์นะครับอ่าแล้วก็เป็นเด็กดีของทุกๆคนด้วยนะ รักพี่รักน้องรักครอบครัวทุกคนนะครับ
โอเคไหมครับ
อืมอ่ะ
สิบสองขวบแล้วครับ
หม่าม้าอยากอวยพรอะไรไหมครับ
ให้จงประสบความสำเร็จทุกๆอย่างค่ะ
ขอให้ของเล่นครับ
อืม
อืม
ให้อยากสมความปรารถนาใช่ไหม
ใช่เป็นเด็กดี
แหมนี่มาเจี๊ยบเจี๊ยบกินเค้กกันอยู่เนี่ยพี่เบมบอกอวยพรอยากอะไรนะ
อยากได้ของเล่น
อยากได้ของเล่นดูวันนี้โต๊ะเราโล่งมากครับ น่าจะไม่มีแล้วมั้งครับใช่ไหมแต่จริงๆป๊าป๊าเตรียมไว้ให้กล่องนึงอยู่นี่นะ
ใช่นี่
อ่าเอาขึ้นมาหน่อย อ่า อัญเชิญขึ้นมาหน่อย แต่จริงพี่เบมอ่ะไปแอบแกะของป๊าดูนะดูดิ กล่องเปิดเลยฮะ เปิดให้ดูหน่อยครับว่าข้างในคืออะไร
อย่าเปิดให้ดูเลย ที่ขับเครื่องบินเหรอ
อ่า มันคือรีโมทนะครับ รีโมทบังคับเครื่องบินไหน ไหนเอาออกมาดูหน่อย
โอ้ โอ้
เฮ้ย นี่มีแผ่นรอง แผ่นรองเมาส์ด้วยนี่เอาเอาอันนี้ไปบังคับก่อน
นี่ เออมามาแกะให้หน่อย
อ่า นี่ของขวัญหนึ่งเดียว
โอเค
จบเลย จบเลย ส่ายหัวทำไมอ่ะ เฮ้ย ไม่ถูกใจเหรอ
ไม่ไม่มีแค่ชิ้นเดียว
เอาไปแค่เดียว แต่ป้าจะ จริงๆ ไม่ค่อยอยากบอกมาม่ามีเซอร์ไพรส์นะ
เซอร์ไพรส์อะไรเหรอ
มาม่ามีเซอร์ไพรส์
อยากแกะอันนี้ก่อน
แต่แต่ป๊าป๊าให้
ที่มึงอยากได้แหละ มาเล่นเลยคู่เหรอ
ป๊าป๊าขอให้ไปนู่นก่อน ไปแอบก่อน
ไปแอบไป
เดี๋ยว เดี๋ยวป๊าไปอัญเชิญมา
ได้
โอ้
โอ้ย เลอะเค้กแล้ว อ่า เดี๋ยวป๊าไปเดี๋ยวป๊าไปอัญเชิญมา
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเก็บให้
เดี๋ยวต้องไปแอบตรงนู้นก่อนนะ
เก็บให้ ไปแอบไปไป ยังค่ะ
พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยัง
แป๊บหนึ่ง
เตรียมตัว Ready go เป็นไงบ้างครับ มันคืออะไร มันคือเครื่องบินใช่ไหม
บีเอ็ม
นี่
เป็นไง
ป๊าป๊ามามาเซอร์ไพรส์เลย พี่เบมเอาแต่ดูเนี่ยคลิป YouTube เนี่ยครับ เครื่องบิน เอฟ ยี่สิบสอง Raptor แต่ว่าไม่รู้ว่าพี่เบมจะตอนนี้น่าจะยังบินไม่ได้แหละครับ
ใช่ต้องมาเรียน
เพราะว่ามันต้องไปฝึกบินก่อนแล้วถึงจะบินได้จริงนะไม่งั้น พังแน่นอน เป็นไงชอบไหมครับ
ชอบมากครับ
นี่ใหญ่มากเลยนะอ้าวเทียบเทียบขนาดให้ปอร์เช่ลองนอนดูว่าขนาดขนาดไหน
มาก โอ้
โอ้โห อ่าเท่ากับปอร์เช่เลยนะ มาเดี๋ยวให้พี่เบียมมาแกะของขวัญชิ้นแรกก่อนนะ อันนี้ก็คือมันจะเป็นรีโมทที่เอาไว้บังคับเครื่องบินบังคับนะครับ อ่ะให้พี่เบมเปิดเลย แล้วใช้คู่กันนะ
โอ้
<laughs> หูยอะไรหูยมาเป็นกระเป๋าเลยเหรอ
ดูดิดูกล้องดิ
อ่ะเปิดดูเลยครับ โอ้ เฮ้ยทำไมมันดูสวยจังอ่ะ
ยังกับของจริงอ่ะ
ยัง
อ่ะของ
ยังกับของจริงหมายถึงอะไรครับหมอมา
อันนี้คือของปลอม
คือคือคือแบบในนักขับเครื่องบินจริงแบบ
อ๋อเหมือนแบบเป็นจุด เขาเรียกอะไร
ควบคุมอ่ะ
เออเหมือนเป็นแผงควบคุมจริงเลยใช่ไหม
เดี๋ยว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 
อ่าใช่
อ๋อนี่นี่อุ้ยมันเท่เนาะปอร์เช่เนาะ
วางไว้ตรงนี้ก่อน
ใช่
อ๋อเดี๋ยวให้ปอร์เช่ไปเล่นดิโอเคป่ะ <laughs> ปอร์เช่เอาไปเล่นกับรถไม่ได้นะ
ได้ไหม
ไม่ไม่น่าได้มั้งครับ อ่าอันนี้มันเป็นรีโมทอะไรครับ Fr sky x ยี่สิบ rs โอ้สวยมากเลยอ่ะ
มันคืออะไร
หากปิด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 เก็บก่อน เดี๋ยวคราวนี้เรามาแกะของชิ้นใหญ่แล้วครับ <laughs> ปอร์เช่นี่ตื่นเต้นกว่าพี่บีเอ็มอีกมั้งเนี่ย
และนี่คือ
นี่นี่
มาต่อไปยกของขวัญเครื่องบินออกมาเลยครับผม อุ้ย ผมบอกว่ามันใหญ่มากเลยนะเนี่ยมันจะเก็บยังไงครับ เอ้ามันมาเป็นชิ้นส่วนนะ <laughs> อ๋อมันมาเป็นแบบต้องมาประกอบอีกทีหนึ่งนะใช่ไหมพี่เบมเห็นพี่เบมดูคลิป YouTube ทุกวันเลย อ่าแล้วก็มีนี่อันนี้ด้วยครับ
วันนี้สงสัยไม่ทำให้ดูนะ
อ่าคงไม่ได้ประกอบอะครับแกะให้ดูก่อนไหนมันมีอีกชั้นหนึ่งนี่เนี่ย
อ่า ไหน
มันเป็นสองชั้นนะครับคล้ายๆเหมือนกล่องโมเดลแต่ก่อนที่เราแกะ
โอ้ได้แล้ว
อ๋อมันมีสองข้างสองสองตอน
โอ้ อ๋อนี่ตัวลำ
มีสองตอนนี่ไงตัวใหญ่ตัวฐานมัน
นี่ตัวลำนะ
โอ้มีล้อด้วย
อ่า
อ่า
พี่ล้อเก็บได้เหรอ
อันนี้น่าจะล้อใช่ไหมล้อพับได้ใช่ไหมพี่เบม
ใช่ป่ะ
อุ้ยนี่มีคนขับด้วยครับ
สวัสดีครับ
โอ้ยนี่ทหารครับทหารอากาศ นี่คนขับเครื่องบิน ใหญ่มากประกอบประกอบออกมานี่มันจะใหญ่ขนาดไหนอะเนี่ย
ใหญ่เท่านี้
โอ้โห นี่มันใหญ่เกินโต๊ะเราแล้วนะ
นี่ความความกว้างความยาวก็น่าจะประมาณเมตรยี่สิบประมาณเท่าโปรเช่ตะกี้แล้วเนาะ
อ่าแล้วถ้าต่อปีกขึ้นมาความกว้างนี่กินเกินโต๊ะแล้วนะ
อ่า โอ้ เกิดเลยนะเพราะว่ามีสองข้างด้วยเนาะ
ใช่ใหญ่มาก
อืม
เป็นไงครับถูกใจไหมครับพี่เบม เออแต่ว่าจะบินเครื่องบินพวกนี้ได้มันต้องไปฝึกบินก่อนนะ หรือไม่ก็ต้องไป ในคอมอ่ะใช่ไหมครับ
อย่าเพิ่ง ได้
ฝึกบินในซิมอะไรเนี่ยที่เขาเรียกกัน ว้าว นี่วันนี้เราก็ได้ฉลองวันเกิดให้พี่เบมครบสิบสองขวบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับอย่าลืมนะครับต้องเป็นเด็กดีนะครับ โอเควันนี้เราขอลาเพื่อนๆน้องๆไปก่อนแล้วกันนะครับยังไงเราขอฝากน้องๆเพื่อนๆ
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง Bm and porsche ด้วยนะครับลาไปก่อนครับ
ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย